คน น้องพา เอาขากล้องขึ้นก่อนเนาะ เอาบานนี้ แม่นแล้วเนาะน้องพา เดี๋ยวน้องพาจัดกล้องให้เดียวเนาะ ให้มันเห็นบรรยากาศแบบสูงๆนะ เด้อ เดี๋ยวทุกคน ขออภัยสักนิด โอเค มันแบบแสงไหม เดี๋ยวน้องพาจะหาแสงก่อนเนาะ น้องพาหาแสงแป๊บเดียว อู้อู้ทำไมมันหาแสงยากจังเลยโอเคบัดนี้ แบบประมาณนี้เนาะ โอเคป่ะ โอเคป่ะทำไม ผมต้องพาปิวมากตอนนี้เนาะ โอเคพาจะลองหมอลำเนาะ ขอในเพลงแล้วก็มีนะแต่ว่าขอลองหมอลำกับเพลงหนึ่ง โอเคโอเคโอเค แม่ทุกคนแสงมันไม่ค่อยดีเลยอะ มัน โอเค อ่าพบพบแบบคนเลิกลักแล้วหนึ่งนะ โอเค มันเสียงสอนอี เสียงเศร้า กล่อมคนเหงา ฟังทางใด ใจคิดถึง หนุ่มใดนอส่งเสียงซอมาเข้า พึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์คนสี ซอ ชะชะ เฮ้ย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  อ่อนอีละอีอ่อนอ่อน มนเสียงซอเมื่อได้ฟังยามใด อ่อนอ่อนเสียงซอบาดใจ จัก แฟนผู้ใดคนตีส่งตามลง อยากได้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลม แววแต่เสียงไอสีซอฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนคอยท่าเขาลงมนต์แน่พี่คนคอยท่าเขาลงมนต์เด้อพี่คืนได้ไงเมื่อนี้ก็สอไอส่งมาเหมือนกับว่าโดนละสังงางอย่างมาเป็นลมพวกน้ำแรงเศร้าสาวไหลบ้างก็คือกันนอพี่สาวไหลบ้างก็คือกันนอพี่สองคุณสองพี่ก็สออายบ่ดังหรือหากตั้งใจแค่แดงอย่าโนเป็นอาคือเราพวกน้ำสออาย มนมัดใจละอ่อนอี อ่อนเป็นตาอ่อนสอนอ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่ห่าวแท้พี่ สับสายไล่ห่าวแท้พี่จังแม่นอายสีว่าดีแท้นอ สอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากได้อยากเอาไปเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ่อละสีสอสมนอ เสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งเสียงสะอ่อนยามนอนยามนั่งมาเป็นบ้าขักบ้ายามอายบ่สีฟ้าแม่พี่สีส่งตามลมฟ้าเลยพี่สีส่งตามลมให้สมใจคนรอส่งซอเสียงสี ส่งซอ โอ้ โอ้ นาสี เออ ซึง